ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่คลองสังเน่แล้วนะคะอำเภอตะกั่วป่า
โอเคค่ะ
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Little Amazon นะคะ วันนี้นะคะโบจะพาไปล่องเรือนะคะ เพื่อชมป่าไทรโบราณนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราจะได้เจอน้องงูด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่คนพายเรือนะคะกำลังเตรียมเรือให้เรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าประสบการณ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้าง
เรือ
จากที่โบหาข้อมูลมานะคะ คลองนี้เนี่ยนะคะ ล่องเรือไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเจอกับน้องงูนะคะ อยู่ตามบนต้นไม้ต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปดูกันค่ะว่าเจองูกี่ตัวนะคะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์อะไรบ้างค่ะ
จะได้ไปลำนี้เหรอคะ โอ้
ตอนนี้ก็ลงมานั่งที่เรือแคนูเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะทางเข้าจะประมาณนี้เลย ล่องไปไม่นานนะคะ ก็จะเจอกับน้องงูเลยนะคะ ตัวนี้คือน้องงูปล้องทองนะคะ ตัวสีดำแล้วก็มีขีดขาวเหลืองๆด้วยนะคะ
เห็น
ล่องไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจออีกหนึ่งตัวนะคะเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ
ตัวใหญ่มาก
เป็นปล้องทอง
วันนี้งานมันส่วนมันจะขยมตกไปเรื่อย
อุ้ย โนอึน
ค่ะ นี่เป็นซากต้นไม้ล้มนะคะ เกิดความเสียหายจากพายุโนอึนนะคะ ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะคะ มองดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นความสวยอีกแบบนึงนะคะ
อืม
ซึ่งเขาก็ทิ้งกิมมิคเล็กๆไว้ให้เราด้วยนะคะ ก็คือการที่เราสามารถที่จะลอดอุโมงค์นะคะ เป็นต้นไม้ที่ล้มๆไว้อยู่นี้ได้นะคะ แบบนี้เลย พายไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอกับความร่มรื่นประมาณนี้เลยค่ะ
อืม
ให้เพื่อนๆมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ จะได้ยินเสียงเฉพาะเสียงพายเรือของเราเท่านั้นเองค่ะ เงียบสงบมากๆ จุดนี้ก็คือจุดที่เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะเนาะ วิธีการก็คือจะหันหัวเรือเข้าไปในรากไทรลอยน้ำนี้เลยนะคะ แล้วก็จะได้ background เป็นถ่ายรูปกับต้นไทรโบราณนะคะ รากลอยน้ำนะ
เนี่ยรากที่เราเห็นเนี่ยเป็นรอยน้ำ เราก็จะถ่ายรูปไม่มีอะไร จะถ่าย
ได้รูปสวยๆแล้วนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ
นี้เรากำลังจะลอดเป็นอุโมงค์เอ่อรากไทรนะคะ เป็นแบบรากไทรแบบลอยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ตอนที่ล่องประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะ ก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ เพราะว่าเขามีกิ่งไม้ใบไม้ยื่นออกมาปกคลุมนะคะ ยังมีอีกอุโมงค์หนึ่งนะคะ เป็นอุโมงค์ที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปลอดกันเลยค่ะ
private มากๆเลยนะคะ มีเราแค่ ลำเดียวเองนะคะ แล้วก็ท่ามกลางแบบรากไทรแบบนี้นะคะ
คลองสังเน่นะคะ ก็จะสิ้นสุดประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพายออกไปอีกสักนิดนะคะ เจ็ดร้อย เมตรนะคะ เราก็จะไปถึงคลองตะกั่วป่าที่เป็นคลองใหญ่แล้วนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าพายไปอีกสักหนึ่งกิโลเมตรนะคะเราก็จะออกปากอ่าวกันเลยทีเดียวนะคะ
โอเค
ประมาณเจ็ดร้อยเมตรจะเป็นคลองตะกั่วป่าคลองใหญ่ครับผม ถ้าเราจะไปทะเลก็ประมาณหนึ่งกิโลครึ่งถึงทะเลเลยเพราะว่าเมืองตะกั่วป่าติดชายฝั่งแค่สองกิโลเอง
อืม
ขากลับนะคะมีนกมาส่งด้วยนะคะ สีแดงสีฟ้านะคะ สวยมากเลยนะคะ แต่ว่ากิจกรรมยังไม่จบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าโบจะทำอะไรต่อที่คลองสังเน่แห่งนี้ค่ะ กลับนะคะโบนึกครึ้มอยากจะลองพายดูบ้างนะคะ ไม่เคยพายเลยนะคะ พี่เขาก็ใจดีมากๆนะคะ จัดไปนะคะ ไปดูกันค่ะ
แล้วก็พายซ้าย ซ้ายสองที อีกทีนึงอีกทีแรงๆเลยแรงๆอ่า อีกทีนึงซ้ายอีกที เออซ้ายอีกทีนึงโอเค รอจังหวะ รอจังหวะพายขวา
รอบแรกนะคะ ก็หน้าตาเสียจริตมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ขอลองกันอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ กับการพายเรือในคลองสังเน่นะคะ การพายเรือในครั้งนี้นะคะ ในคลองสังเน่เนี่ยไม่ได้ plan มาก่อนเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณตั้มนะคะ แล้วก็ Little Amazon by ชานะคะสำหรับโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะ โบทิ้งเบอร์ติดต่อของคุณตั้มไว้ที่หลังคลิปนะคะ ถ้าใครอยากจะมานะคะ ให้มาที่ Little Amazon ตะกั่วป่า by ชานะคะ แล้วก็ request เป็นคุณตั้มได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมมันเป็นใช่ไหม แล้วก็อ่า
แน่พอพายได้ก็พายไปเรื่อยเลยนะคะ พายจะออกปากอ่าวอยู่แล้วมั้งเนี่ย พายจะกลับบ้านพระประแดงเลยหรือเปล่า
นิดนึงนิดนึงใกล้ถึงแล้ว อ่าไปทางขวาถูกต้องอ่าโอเคสวย
สวัสดีค่ะ วันนี้คลองสังเสน่ห์นะคะ ก็จบประมาณนี้นะคะ สนุกมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คุณคุณตั้มนะคะ ฝีพายของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้สนุกแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ